เรื่องเล่าจากถิรชัย
เอ่อวันนี้ก็เกี่ยวเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์
อารมณ์
อารมณ์
เรื่องของ ความสุขความทุกข์ เรื่องของ อะไรที่บางที เราเราเองนี่เราต้องเป็นฝ่ายที่จะต้อง มาคิด อย่าให้อะไรมันมา เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรามากนัก จนกระทั่งแทบจะไม่มีเวลาที่จะ ให้เสี้ยวหนึ่งของอารมณ์หรือว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ย หมดความสุขโดยสิ้นเชิง
อืม
มันก็มีเรื่องอยู่สองสามเรื่องที่เปรียบเทียบให้เห็นอยู่ ชายชราคนหนึ่งมักจะไปซื้อหนังสือพิมพ์จากร้านประจำเป็นเจ้าประจำนะ
อืม
อืม
คือร้านเนี้ยจริงๆเนี่ย ก็เป็นที่รู้กันว่าโอ้โหคนขายอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะหยิ่งจองหองดูหมิ่น แต่คนมาลูกค้าอะไรอะไรต่างๆแต่ว่า คนเนี้ย คุณลุงแกก็ไปซื้ออยู่ร้านนี้แหละ
อืม
ไอ้เพื่อนก็ถาม เฮ้ย ทำไมไม่ไปซื้อร้านอื่นล่ะ
เออ
อืม
จะไปซื้อทำไมร้านนี้ไอ้นี่หน้ามันก็ปานคือหน้าตาบอกบุญไม่รับอ่ะ แล้วยังจะไปซื้ออีก
อืมไปง้อมันทำไม
คุณลุงแกก็บอกโอ้ จะไปถือสาความทำไม เพราะว่าฉันทำตามที่นายว่าเนี่ยฉันต้องเสียเวลาเดินอ้อมไปตั้งหลายซอยนะ
อืม
ถึงจะไปซื้อหนังสือได้แล้วจะทำให้มันยุ่งยากไปทำไมเล่า แล้วจะว่าไปแล้วไอ้เด็กที่ร้านไม่มีมารยาทมันก็เป็นเรื่องของเด็กมัน แล้วฉันจะต้องไปอารมณ์บูดตามเด็กพวกนี้ด้วยเหรอ ขอถามหน่อยดูว่ามันคุ้มไหมอ่ะ
อืม
อืม
ว่าฉันนะไปแค่ไปซื้อหนังสือพิมพ์แล้วฉันไม่ได้ไปดูหน้าไอ้เด็กนั่นนี่หว่า
อื
อืม
ไม่ได้ดูหน้าเด็กคนขาย
ม เออเออ
เห็นไหมล่ะครับในใจของทุกคนเนี่ย มันมีกุญแจแห่งความสุขอยู่คนละดอก
อ่า
เออแต่เรามักเอากุญแจแห่งความสุขเนี่ยไปฝากไว้ในมือคนอื่น
อืม
ไอ้อันนี้ก็เหมือนกันเอาไปฝากไว้กับ
อืม
เด็กขายหนังสือหน้าตาบูดเบี้ยวทำไม
อืม
นะไม่งั้นต้องเดินไปอีกตั้งหลายซอย สมัยก่อนนี่มี มีนู่นนะสมัยนานนานหลายสิบปีก็มี มีก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งที่อุบลน่ะนะ
อืม
คือไปกิน คือ ไม่รับแขกเลยอะเจ้าของร้านอะ
อ๋อเหรอครับ
โดนดุอะเราจะไปถามได้อย่างนี้โดนดุเพราะเผลอไม่ขายอะ
อืมอืม อืม
เออแต่ว่าคนคนก็ไม่สนใจก็ว่าเอาทนหน่อยว่าอยากได้ของอร่อยก็ทนคือกุญแจความสุขมันอยู่ที่เราอยากได้กินของอร่อยอ่ะ ถูกไหมล่ะมันไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เขาดุหรือว่าเขาบอกบุญไม่รับเขาไม่รับแขกเมื่อไหร่แล้ว
อืมอืมอืม
แม่บ้านคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า โอ้ยฉันไม่มีความสุขเลย ผัวต้องไปประชุมต่างจังหวัดบ่อยๆไม่ค่อยอยู่บ้านอ่ะ เออ ก็ง่ายนิดเดียวถูกไหมล่ะ ก็คุณภรรยาเอากุญแจความสุขไปใส่อยู่ในสามีในอุ้งมือของสามีทำไม
อืมอืม
เขาจะไปประชุมก็ไปประชุมเขาจะไปเล่นกอล์ฟบ่อยๆก็เป็นเรื่องของเขา
อ่าฮะครับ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 
แต่ก็เขาก็พาเราไปกินไปเที่ยวได้บ้างเป็นครั้งเป็นคราวก็จบกันไป
อืมใช่
มันเป็นเรื่องอะไรที่จะมาบอกว่าไม่มีความสุขเลยเพราะเขาไปเล่นกอล์ฟบ่อยๆเออถ้าเขาไปเล่นกอล์ฟบ่อยๆแล้วกลับดึกๆทุกคืนหรือกลับเช้าก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
เออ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  เออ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 
อย่าเอากุญแจความสุขไปใส่ไว้ในสามีมือของสามี
อืม
กุญแจความสุขต้องอยู่กับเรานะคุณป้อมนะ
อ๋อใครฮะ
คุณแม่คนหนึ่งก็เอ่ยว่า ลูกของฉันไม่เคยเชื่อฟังฉันเลย มันทำให้ฉันโมโหอยู่เสมอๆแน่นอนล่ะครับ ก็คุณเอากุญแจความสุขไปใส่มือของลูกทำไม นะก็อย่าไป อย่าไปคิดดิ เขาจะ คือเด็กๆอะมันเดี๋ยวมันก็มีฟังบ้างไม่ฟังบ้างอะ ทำไมเอากุญแจความสุขไปใส่ในมือของคนอื่นแล้ว ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็บอกว่า เจ้านายไม่เคยเห็นผมอยู่ในสายตาเลย ทำให้ผมกลายเป็นคนโมโหร้าย เอา ก็แล้วคุณเอากุญแจความสุขไปฝากในมือเฒ่าแก่ทำไมเล่า
อืม
อืม
อย่าไปคิดเขาจะยังไงก็มันเรื่องของเขาอะนะเราก็ทำของเราอย่างนี้ก็ ก็ ก็เราก็ถือว่าทำอะไรที่เราคิดว่าเรามีความสุขไม่ผิดทำนองครองธรรม แม่ผัวก็บอกว่าลูกสะใภ้ไม่กตัญญูเลย ฉันช่างโชคร้ายอะไรอย่างนี้เอา ความโชคร้ายโชคดีมันอยู่ที่กตัญญูไม่กตัญญูหรอก อย่าเอากุญแจความสุขไปฝากไว้ที่ลูกสะใภ้สิครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามักจะกล่าวโทษ คนอื่นจะทำให้เราไม่มีความสุข แต่เรื่องจริงนะครับเอาความเป็นจริงนะครับเรานี่แหละครับ ที่เอาความสุขไปฝากไว้ที่คนอื่น
เรื่องเล่าจากถิรชัย